เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เบรกอารมณ์กันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ ไปที่เรื่องอะไร
มั่นใจเลย ภาพและเสียงดังต่อไปนี้ ไม่ว่าคุณผู้ฟังไม่ว่าคุณผู้ชมได้ฟังได้ชมแล้วถ้าไม่ยิ้มที่มุมปาก แล้วถ้าไม่ยิ้มที่มุมปาก
ยังไง เดี๋ยวไปฟังไปชมก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะรู้กันว่าจะยิ้มที่มุมปากไหม
ถ้าไม่ยิ้มที่มุมปาก
ทำไมคะ
นั่นสิ
จะทำไมคะ
นั่นสิ
บอกมาเลยให้ชัดเจน
ก็ผมจะเอาแมวสาวเนี่ยเป็นตัวประกัน
ไม่ได้
<laughs> อ้าว
อะไปฟังไปชมพร้อมๆกันดีกว่าคลิปต่อไปนี้
ว่าใครว่าใครพูดอะไรพูดเรื่องอะไร
เดี๋ยวค่อยมาอธิบายกันเชิญค่ะ
เห็นว่าในช่วงสงกรานต์นี้เห็นว่าท่านนายกบอกท่านไปราชการที่ต่างประเทศอะไรที่เป็นประเทศ
ราชการไหนผมลา
เห็นว่าท่าน
ผมลา ผมลา
ลาไปดูแล
ผมลาลานี่เป็นผมไม่ต้องบอกใครผมจะไปไหนผมจะบอกใครท่านนายกจะรู้ไหมท่านบอกว่าไปไปรับไปเรื่องลับอะไรของท่านเรื่องผมรับหรือไม่รับผมก็เป็นเรื่องของผมถ้าผมลาไม่ได้เหรอ ลาได้งั้นจบละไม่ต้องถาม
อืม
ผมไม่ได้ไปทำให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเมืองและเสียหายต่อส่วนรวมแล้วกัน นะเพราะฉะนั้นผมไปเนี่ยเรื่องส่วนตัวผม
ไปดูแลสุขภาพหรือว่าไงพักผ่อน
ไม่รู้ก็ ผมเรื่องส่วนตัวผม
แต่ดูสดใสขึ้นนะฮะ
นะ นะ
ดูสดใสขึ้นได้ไปชาร์จแบต
ก็มันก็ก็ ก็สดใสไม่สดใสผมก็ไม่รู้อะ แต่ก็ไม่เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของจะไปทำให้บ้านเมืองเสียหายนะครับไปเรียบร้อยดี
ไม่ไม่ได้มีไปพบใครอะไร
ไม่โอ้พบใครอะไปพบไปทำไม
เพราะทุกครั้งที่ท่านไปต่างประเทศมันจะมีลือว่าเดี๋ยวไปคุยกับคนนู้นคน
ก็นั่นแหละก็คนที่มันชอบลือมันก็ห่วยไง
อืม
ห่วยไงห่วยคือเนี่ยแล้วต้องรับผิดชอบไหมไม่ต้องเขียนอยากเขียนแต่เขียนว่า มีโอกาสนะมีโอกาสหรือว่าได้ข่าวว่าไปพวกนี้มันโธ่ ไร้สาระจริงๆนะ
เป็นประเทศอังกฤษหรือเปล่า
เอ๊ะจำไม่ได้ ทำไมผมจะต้องไปรายงานคุณว่าผมจะไปไหนทำไมจะต้องสนใจผมวะ
ก็ท่านเป็นบุคคลสำคัญดูแลเรื่องความมั่นคง
เออ มันไม่สำคัญนายกสำคัญอ่ะผมดูผมก็แล้วไปถามที่ว่าคนที่เขาดูแลความมั่นคงอ่ะเขารับโทรศัพท์ผมป่ะ
อะไร
เขารับตลอดแล้วเขาโทรหาผมป่ะโทรผมก็อยู่ตลอดนะผมก็อยู่แถวแหละแต่ผมไม่บอกว่าผมอยู่ที่ไหน เออทำไมรู้ทำไมอ่ะ
อืม
แต่ผมก็ติดต่อคนได้
ชอบจังเลยประโยคนี้ทำไมต้องทำไมต้องสนใจผมวะ คือถามแบบสุดๆว่า
ผมลา ผมลา
สามลาเลยนะลาลาได้ยินไหมว่าลาเนี่ย
ผมลา เรื่องส่วนตัวผมไอ้พวกชอบไอ้คนชอบลือน่ะมันห่วย
เออ เออ
ท่อ
แล้วทำไมต้องไปยุ่งกับลุงป้อมเนี่ยถามหน่อยถามหน่อยทำไมต้องไปอยากรู้ลุงป้อมเขาจะลาพักร้อนไม่ได้เหรอว่าจะไปไหนยังไงต้องไปสงสัยจะไปไหนไปกับใคร
ไร้สาระ ลุงป้อมเป็นบุคคลสาธารณะ
อ๋อ
ลุงป้อมไปไหน
ขอเวลาส่วนตัวไม่ได้เหรอคะ
ไปกับใคร
อืม
หรือไปพบใคร
อืม
ใครรอพบ
ค่ะ
ด้วยความเป็นบุคคลสาธารณะล้วนเป็นประเด็นทั้งสิ้น
อ๋อแต่บอกส่วนตัว
แต่ไอ้คนชอบลือเนี่ยมันห่วย ไร้สาระ
เออมาสนใจอะไรกับ ผมวะเนี่ยนี่ลุงป้อมบอกไง
ก็ยิ้มที่มุมปากนิดนึงไม่มีอะไรครับรองนายก พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ
อืม
ก็อย่างที่รู้กันนะครับช่วงสงกรานต์ก็
พักยาวเลยนะ
ก็ลาไปต่างประเทศ
ทั้งอาทิตย์เลย
ทั้งอาทิตย์เลย
ใช่
ก็เพิ่งกลับมาเมื่อวันเสาร์
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาใช่เพิ่งกลับมาถูกต้องค่ะ
ไปเสาร์กลับเสาร์กระมัง
ค่ะ พอหายเงียบไปเลยตั้งแต่วันจันทร์นี้ไม่ปรากฏ
วันจันทร์ ไม่ได้ร่วมเข้าบ้านรดน้ำขอพรป้าเปรมด้วย
อังคารก็ไม่ได้ประชุมครม.
วันอังคารไม่ได้ร่วมประชุมครม.ด้วย
ทราบจากท่านนายกลุงตู่ว่าลาไปต่างประเทศ จบไหม
<laughs>
ลาแต่ไม่บอกว่าไปไหนจำไม่ได้
ยิ้มที่มุมปากไหม
ก็ยิ้มอ่ะแล้วนักข่าวก็ชอบไปซักไซอยากจะรู้จริงว่าไปไหนไปกับใครเนาะ
คืออย่างนี้ ลุงป้อมของกระผมเนี่ยเป็นคนยั่วขึ้น
อ๋อนี้เอง
ข่าวมันขายได้
อืม
มันเป็นธรรมชาติ
อืม แค่นี้ใช่ไหม
อ้าวโอเค
อ่ะ จบนะเรื่องนี้ไม่ต้องไปถามกันละ
จบไหม
จบนะพอละสงกรานต์ไปไหนมา
ถ้าใช้ศัพท์จิกโกถ้าใช้ศัพท์จิกโกก็คือจบปะ
จบปะ จบนะอ่ะ
นี่คุณฟังคุณผู้ชมกว่าผมจะเรียนเสียงของเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยผมก็แทบตายนะจบปะ ผมก็งงครั้งแรกจบปะอะไรของมันวะ จบปะ
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นถูกต้องถูกต้องทำเสียงใช้ได้ละ
ใช่ไหม ใช่ได้นะ
จบปะจบปะเอ่อทำหน้ากวนๆด้วยนะจบปะ
จบปะอ่าโอเค ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแมวสาวท้ายรายการผมจะเอาคืนคุณ
อะไรอย่างเงี้ย อ่ะขออนุญาตไปพักกันก่อนนะคะพักกันสักครู่ค่ะ
อ้าว